ฮัลโหล สวัสดีทุกคนครับ ก็ผมโอลิเจนะครับผม กลับมา เหมือนเดิมกับเกม Delta Force นะครับ ช่วงนี้ก็มีเวลาทำคลิปปืนตามแบบพวกแบบหนังพวกอะไรนะครับ แล้วก็ที่เห็นบ่อยๆเนี่ย ที่ผมเอามาวันนี้ก็คือ Mark 12 Mark 18 เดอ Mark 18 ที่เราเห็นตามหนังอ่ะผมก็ไปหามาแล้วก็มีอยู่2-3ปืน มีอยู่3ปืนที่แต่งออกมาแล้วมันมีความเหมือนนะครับ ก็คือ1คือเป็น K416 นะครับนะ นี่นะครับตัวปืนก็จะประมาณนี้นะครับ มีเลเซอร์ข้างบน มีไฟฉายข้างๆนะครับผม นี่คือผมพยายามแต่งให้เหมือนที่สุดนะครับ แต่ก็จากลวดลายเนี่ยดูจะไม่เหมือนใช่ไหม แต่สิ่งที่เหมือนสุดมันคือตัวนี้ครับ ก็คือตัว M16 นะครับ อันนี้คือเหมือนเลยนะครับ ดูนะฮะ ดูดิ คือแบบลวดลายพวกอะไรเงี้ยเหมือนจัดๆเลยนะครับ แต่ว่า M16 เนี่ย มันยิงได้แค่ burst กับทีละนัดเนาะ ถ้าเราเอาไปเล่นเนี่ยมันอาจจะแปลกๆยังไงไม่รู้นะครับ แล้วก็จะมี M4 นะครับ M4 นี่ก็แต่งมาเหมือนเหมือนกันนะ ผมก็พยายามให้เหมือน แต่ผมไม่มี skin ที่มันจะทำให้เหมือน Mark 18 นะครับ ก็คืออันนี้คือผมพยายามแต่งให้มันเหมือนที่สุดแล้วครับ โอเค เดี๋ยวในเกมเป็นไงเดี๋ยวไปดูเลยครับ นี่ครับ มาครับผมปืน <laughs> นี่ก็รูปร่างก็ใช้ได้นะครับ มีไฟฉายด้วย <laughs> โอเคปะฮอครับตรงนู้นฮอกับลำกับหัวร่วงไหมน่ะ <laughs> โอเคครับผม ดูกันว่าจะยิงได้หรือเปล่า แต่งมาแล้วต้องยิงให้ได้นะหรือว่าผมเดี๋ยวผมลองแบบว่าใช้แบบทั้งหมดทุกปืนดูนะที่ผมลองแต่งมานะ ปืนไหนเฟี้ยวๆ work ใช้ปืนนั้นแล้วกันโอเคครับผมโหลูกหมดก่อนโอ้โหโดนเลย <laughs> ไปต่อไปกันต่อ ตรงนี้เหรอโอ้โห <laughs> ปิดไม่ได้ลูกปืนมันน้อยเกินครับ 30 นัดไปอย่าพึ่ง ไปครับ โอ้ยยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลย ไปก่อน ออกก่อน ไปตรงนี้ก่อน โอ้โหไม่ตายผมยิงใครยังไม่ตายเลยว่ะ ตอนนี้ ผมยิงใครไม่ตายเลย ครับ มา MC ก่อนแล้วกัน ถ้ามัน work ก็คือเล่นยาว มันเหมือนจะไม่ work เลยวะ <laughs> เล่นยากจังเลย เออ โอ้โห พี่จนใช่ไหมเออ โอเคตรงนี้ครับเรามาคุมตรงนี้เอานะ ไอ้นี่ผมหมดแล้ววะ เอเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ยาผมหมดสติม <laughs> เฮ้ยมันยิงสู้ใครไม่ได้เลยวะ โอเคเดี๋ยวมาลอง M16 กันนะครับ damage มันเยอะนะมันอาจจะยิงปิดง่ายก็ได้ ซึ่งตอนที่ผมทดลองแบบแต่งดูผมก็แต่ง M16 แหละปืนแรกเลย เพราะผมมี skin ไงมันเป็นสีน้ำตาลเหมือนกัน ผมเลยลองแต่งเป็นปืนแรกเลยปืนนี้ อุ้ย ยังไง โอเคเล่นเป็น burst แล้วกันเนาะ เวลาเรายิงจะได้แบบนี้หน่อย โอ้โหมันมาจากไหนวะเนี่ย แล้วไฟฉาย <laughs> ปิดไฟฉายได้ไหมปิดยังไงวะ ไฟฉายเนี่ย อ๋ออันนี้ไป อ๋อได้อยู่นะเนี่ย M16 เนี่ย อ่ะไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ตอนแรกว่าได้อยู่ จะร้องไห้ยิงใครไม่ตายเลย โอเคเดี๋ยวผมวอร์มก่อนวอร์มก่อนวอร์มมือก่อน โอเค วอร์มมือละ อีกสักแม็ก โอเค ครับผมปะพร้อม เนี่ยอีกแล้ว โดนครับผม เพื่อนร่วมรบนั่นนี่เพื่อนร่วมรบเรา ครับชุบหน่อยบรมีหมอไหมไม่มี ไม่มีก็ตาย <laughs> หนีก่อนครับหลบมาก่อน โอ้เกือบตาย โอ้โดนไฟลวกเอง <laughs> พระเจ้า เริ่มเหนื่อย <laughs> เริ่มเหนื่อยก็เล่น ผมน่าจะเป็นคนที่แรกคนนี้สุดท้ายแล้วแหละ ดูทรงละ เฮ้ยได้อยู่ ชอบดูถูกเนี่ยเนาะ อุ้ยได้สองเลย ไปฮอป โอ้ย โอเคตายหนึ่ง อ่ะ เฮ้ยเขาเหลือ10 60เองเหรอ สวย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  เฮ้ยสวยสวยสวยเขาจะเอาแต่เขาเอาไม่ได้ เหลือ5คนแล้วครับตรงโน้น น่าจะชนะ Easy win ตรงนี้ วู้ สวย <laughs> สรุปคือผมใช้ของ M4 ใช่ไหม M4 ใช่ไหมที่ผมใช้เมื่อกี้ นะครับ โอเคครับผมสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับ แต่งเป็น Mark 18นะครับ ก็ M4 เนี่ย น่าจะใช้ได้ดีที่สุดแล้วนะ ผมว่าใช่ไหม เมื่อกี้ผมใช้ M4 หรือว่า เนี่ย น่าจะใช้ M4 นะครับ อยู่ไหนละ นี่ อันนี้คือ K4 นะครับ K4 ก็เล่นได้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่า M4 เนี่ยมันเข้ามือผมมากกว่าเลยเมื่อกี้ นะ อาจจะเป็นเพราะผมไม่ได้เปลี่ยนบ่อย นะครับ ก็ นี่ก็จะเป็นMark 18ของเรานะครับ จริงๆอยากได้ M16 นะ M16 มันเหมือนมากเลยสีมันแบบอย่างเงี้ยสีน้ำตาลนะครับสำหรับวันนี้นะครับMark 18ของเราเนี่ยก็ได้จบลงไปแล้วนะ ก็คงไม่เล่นอีกแล้วล่ะนะครับ แต่งสวยเฉยๆนะ แต่ว่า ถ้าเอาไปโหมด Operator เนี่ยผมว่ามันอาจจะเฟี้ยวก็ได้นะ แต่งไปเล่นขำๆหนุกๆอะไรเงี้ยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ใครที่ผ่านเข้ามาดูนะฝากกดไลค์ นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ กดไว้ก็ได้นะครับผม อนาคตเผื่อเราแบบกลับมาเจอกันอีกนะครับ ใครที่ผ่านทางเข้ามานะฝากด้วยตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ